ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้หมีจะมาแนะนำ ทางเติมเงินกับทาง Elastic Shop นะครับ เพราะว่า Elastic Shop เนี่ยรับเติมแทบทุกเกมนะครับ แล้วก็ราคาถูกต้นๆของประเทศเลยนะ สำหรับวิธีการเพื่อนๆที่จะ add ไปเนี่ยให้เพื่อนๆพิมพ์ Elastic Shop เนี่ยใน Facebook ได้เลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีลิงก์ไลน์มาเพื่อนๆ add แล้วเข้าไปคุยได้จะมีคุณบาสพร้อมบริการนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับกาชานะครับครับหมี Luckybear ครับวันนี้เราอยู่ใน Valiant Force ทู นะครับ วันนี้หมีจะมาแนะนำนะครับ การ สำหรับบางคนที่ไม่รู้นะครับ มันสามารถที่จะแก้ option ได้นะ เอ้ยบอก option ไม่ถูกต้องบอกว่าเซตเนาะเซตอ่าเดี๋ยวหมีจะให้ดูก่อนนะครับ เพื่อนๆกดคำว่าที่กระเป๋า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมีให้ดูมีอุหมีก่อน สมมุติมีอุหมีใช่ไหมเนี่ย หมีจะใส่เป็นเซตเอ่อพละพละกับคีปรากฏว่าตอนนี้ขาดพละอยู่สองแล้วหมีไปลงด่านยังไงก็ไม่ได้ทีแม่งไม่ drop สักที เออจะพูดไปก็ ไปลองซะหน่อยไหมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอรีก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอรีก่อนเอาเพื่อความชัวร์ก่อน เนี่ยบีต้องการให้ได้เซต R บวกเสื้อคลุมเนี่ย เอ่อเป็นเซตเกี่ยวกับพละเพราะว่าป้องกันไม่เอาไงมีอู่ไม่ได้แบบต้องแข็งแกร่งขนาดนั้นถูกไหมครับ อ่าวิธีการรีนะวิธีการรีก็คือเดี๋ยวบีจะกดให้ดู เพื่อนๆไปคำว่าอุปกรณ์แล้วเพื่อนๆก็กดไปชิ้นส่วนของเราเลยครับที่เราจะรีอ่ะอย่างหมีก็จะมากดที่ผ้าคลุมนะครับ เสร็จแล้วหมีก็กดว่ากดอัปเกรดนะเพื่อนๆอย่าไปกดอัปเกรดด่วนนะเดี๋ยวก็กดกดอัปเกรดด่วนเกิดเพื่อนๆกดตกลงเนี่ยมันจะอัปเกรดเราจะเสียของฟรีเลยนะครับเห็นป่ะเราเรื่องคำคำสั่งข้างล่างคือคำว่าหลอมใหม่ เห็นป่ะมันก็จะขึ้นค้อนมาซึ่งค้อนเนี่ยมันก็จะมีอยู่สามระดับเป็นค้อนระดับ R R บวกแล้วก็ เอส อาร์ นะครับ เห็นไหมมันจะบอกว่าอ้าวเซตป้องกันถ้าเกิดคุณตอนนี้เป็นเซตป้องกันอยู่ถ้าเกิดคุณจะรีเนี่ยมันจะเป็นไปได้ก็คือเซตพละเซตทรหดเซตศรัทธาเซตหลักแหลมซึ่งหมีอยากได้พละหมีกดรีเลยแวบโอ๊ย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 เซตทรหดมาทำไมครับผมไม่ได้อยากแข่งผมไม่ได้อยากถึกเซตทรหดก็คือเซตป้องกันนะครับซึ่งมันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับมีอุคุงเลยนะ อย่าเลยอย่าเลยมันยังไม่อยากได้เลยขอเซตพละหน่อยเร็วกูขี้เกียจไปหาเพราะว่าหมีบางทีหมีรีไปสองร้อยรอบหมียังไม่ได้เซตเลยเพื่อนๆเป็นกันบ้างบ้างหมีรู้สึกว่าเซต R บวกแม่งหายากมากเลยพละเด้เฮ้ยพละพละ อะ เดี๋ยวนะ มันไม่ถามเลยแปลว่าเซตเดิมอย่างนั้นเหรอโอ้โห คนซวยแห่งปีต้องมีเลยนะ มันมัน ทรัพยากรไม่พอนะครับโอ้โหสับซวยจริงๆอ่าวิธีการซื้อคอนนะครับเพิ่มกดคำว่าบาซ่านะครับอันนี้หลายคนไม่รู้นะกดทรัพยากรแล้วก็กดระดับอุปกรณ์เห็นไหมมันจะมีค้อนระดับ R ระดับ R คือของระดับ R R บวกคือของระดับ R บวกแล้วก็ของระดับ เอส อาร์ แต่เอาจริงๆจากใจหมีเลยนะ หมีว่าเราควรเก็บทรัพยากรพวกนี้ไปรี เอส อาร์ ดีกว่า เพราะว่าหมีมองว่า เอส อาร์ ต้อง drop ยากแน่ แล้วด่าน เอส อาร์ ส่วนใหญ่ต้องเป็นด่าน สิบหก สิบเจ็ด ขึ้นไปด้วยนะครับ อ่ะต่อไปวิธีหาผงระยับอุปกรณ์หาจากไหนนะ เพราะว่าเราต้องใช้ระยับอุปกรณ์ในการแลกของนะครับ ให้เพื่อนกดเข้ามาที่กระเป๋าเหมือนเดิมแล้วก็เพื่อนๆดูเลย อันไหนเพื่อนๆไม่ได้ไม่ได้ใช้อ่ะย่อยเลยครับ ดูให้ดีก่อนย่อยด้วยนะ อันนี้หมีใช้เปล่าวะเนี่ย <laughs> หมีก็จำไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอขอไปดูโล่ก่อน โล่อ่าอันติมาหมีไม่รู้ยังใช้โล่อยู่ป่ะอ๋อไม่ได้ใช้เปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนแปลงแล้วอย่างงี้ย่อยได้เลย เนี่ยกูลืมตีบวกเหรอวะเนี่ย ไปลุยด่านแต่ลืมตีบวกนะ เขินเลย แป๊บนึงนะ ซึ่งอาร์ติมาหมีจะใส่เป็นเซตโทรหดสี่นะครับ ก็เลือดสองนะ เพราะว่าหมีมองว่าใส่แบบนี้นางตายยากที่สุดแล้วนะ ตีบวกเลยละกัน โอ้โห หัวใจเหรอ เนี่ยเดี๋ยวหัวใจเอาเท้าก็ได้มั้ง เออ ได้อยู่ แค่นั้นแหละ เพื่อนๆอย่าลืมมาตีบวกของ R บวกด้วยนะ เพราะว่าแค่บวกแค่เลเวลสิบอะเอ้ยเลเวลยี่สิบอะ มันก็บวก status เยอะกว่าของ R ห้าดาวแล้วนะครับ อ่ะต่อไปวิธีขายวิธีขายนะ อ่ะเดี๋ยวมีขายของอันนี้ให้เลย เพราะว่าหมีไม่ได้ใช้แล้วก็อันนี้เลยครับ เพื่อนๆกดคำว่ารูปทองข้างบนเห็นไหมอ่ะกดเสร็จก็ลงขายเลยครับ เวลาขายก็ดูให้ดีๆก่อนนะ อย่าไปย่อยมั่วนะ ไม่งั้นก็เดี๋ยวต้องมานั่งทำใหม่ตายเลยนะ อ่า ส่วนพวกส่วนใหญ่เราขายของ R ครับ R R บวกเก็บไว้ก่อนนะ เพราะว่าเราต้องเอาไปขึ้นขั้นอย่างเยอะเลยถูกปะ อ่า เห็นไหมมันก็จะได้ โอ้โห เสร็จระยะมีได้มาสองพันสี่เลยว่ะ มันได้ง่ายๆอย่างนี้เลยนะเนี่ย โอเคขายแล้วครับ เราก็จะได้เงินคืนมาค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วก็ อ่า ได้เศษละละยิบนะครับผม เอาไว้ทำอ่ามีได้มา สองพันเก้าร้อยห้าสิบ อ่ะเดี๋ยวมีขอลองอีกทีแล้วกัน แต่เดี๋ยวว่าเดี๋ยวหมีจะดองไว้ซื้อคอร์ส เอส อาร์ ดีกว่า หมีว่ามันใช้เยอะแน่ เพราะของเพราะของ เอส อาร์ นี่หมีหมีพอจะเดาได้เลย ขนาด S ขนาดของ เอส อาร์ บวก เอ้ย ของ R บวกแม่งยัง drop เริ่มยากเลยถูกป่ะ บางทีลงไปห้าตาแม่งไม่แม่งไม่หล่นเลยก็มี เพราะนั้นของ เอส อาร์ กูว่าตึงในตึงแน่เลยนะ ตามสภาพเกม อ่าเดี๋ยวหมีจะขออนุญาตไปรีอีกทีนะครับ เผื่อจะโชคดีกับเขาเบิ้ง กดทีเผลอไปเลยละกัน โอ้โห หลักแหลม critical เอามาทำไมวะเนี่ย โอ้โหเอ้ยเพื่อนไม่ได้ไม่เอาอะ หมดแล้วครับคอนก็ประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวหมีขอส่งลาไปครับ ขอลงหน่อยละกัน อ่ะ ให้เพื่อนๆดูเลยว่ามันได้ไหม หาว่าคุมไปในตัวเลยนะครับ หมีจะทำเซตให้มันครบก่อนหมีก็ไปแล้ว อ่ะหมีลงสามทีเลย มาพระคุมพละต้องมาหน่อยนะพระคุมพละ เออ โอ้โห มีดอก เฮ้ย ได้ว่ะ เฮ้ย ได้จริง โอ้โห โอ้โห อัดคลิปแล้วกูได้ของดีตลอดเลยว่ะ เดี๋ยวมาอัดอย่างเดียวเลยนะ ทีหลังเปิดกาชาก็ต้องเปิดใช่ไหม ทีนี้หมีก็จะขาดอีกแค่ชิ้นเดียวนะ นะเพื่อนๆก็อย่าลืมใส่เซตให้ถูกกับอาชีพด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีผลมากนะ อ่า เห็นปะเซตไหนเราไม่ใช้อะเขาก็จะเอามาอัปเกรดได้นะครับเพราะเพราะว่าฉะนั้นเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆได้ซ้ำก็ไม่ใช่ปัญหานะ อ่าตอนนี้หมีก็ขาดชิ้นสุดท้ายแล้วอุ้ยโอ้โหมันมีให้ขึ้นมาอัปเกรดอีกแล้วเหรอ อ๋อยังอ๋อตอนนั้นไม่มีตังค์นะจนจน อ่าเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวหมีขอไปหาเอ่ออาวุธรองอันสุดท้ายแล้วก็จบแล้ว อันนี้ขออันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงนะเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปนะขอสักห้าหกนาทีแล้วกันเพื่อนๆไม่ว่ากันนะ เพื่อนๆเป็นกันบ้างป่ะ R บวกอ่ะแม่งคือคือมัน drop ไม่ยากหรอกแต่ว่าการที่มันจะรีเอาออฟที่เราเล่นจริงๆอ่ะโหโคตรยากอ๋อนี่มันพวกของธนูนะอันนี้มีมียังไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ส่วนใหญ่เน้นเวทมากกว่า ตอนนี้หาอาวุธรองครับอาวุธรองมันอยู่ไหนวะเอออันนี้อาวุธรองแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่ของทางหมี แสดงว่ามันน่าจะ drop ด่านที่แล้วหรือยังไง อันนี้หมวก <gasps> บอกจริงนะหมีก็ลืมด่านด่านมันเยอะมากเกมเนี้ย เฮ้ยอาวุธรองยังไม่มาหวะสงสัยสงสัยเดี๋ยวหมีต้องไปอีกอีกว่ะ เอานี่ไงอาวุธรองอยู่นี่เจอแล้วถุงมือเอ้ยไม่ใช่ถุงมือไม่ใช่ ไม่ใช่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  ก็แปลว่าต้องไปอีกนะครับ รองเท้ารองเท้ามีแล้ว ไม่มีนะ อ่าเนี่ยครับเจอแล้วเอ้ยไม่ใช่ นี่มันอาวุธหลักโถ่เอ้ยหลอกให้ดีใจ แปลว่าอาวุธรองต้องไปอีกแน่เลยว่ะเออใช่แล้วแหละ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหมีใช้สิทธิ์แรกเอาเลยหมีมีหมีมีของแรกอยู่ จะได้ใส่ครบๆสักทีนะ ค่ะเป็นอาวุธรองนะครับเดี๋ยวหมีมีไอ้นี่แรกอยู่เพื่อนๆก็อย่าลืมไปซื้อในร้านด้วยนะ ข้อไหนของชาโดวะเออเจอแล้วของชาโด โอเคหมีก็จะขาดอันสุดท้ายพอดีเลยนะครับหมีก็จะเอาไปเซตพละเพื่อนๆไปเลือกดูให้ดีนะครับผมนี่ไงนากะเหล็กกิจอ่านี่นะถูกนะ ใช่ปะ ใช่แหละเออมันใช่แหละขาดอันเดียวแล้วเออ อ่าทีนี้หมีก็จะใส่ของครบเซตแล้วครับเป็นตัวแรกเอ้ยเป็นตัวที่สองนะเออแมนเดแมดดาลินหมีครบแล้ว อ่าเรานี่เขาจะเปลี่ยนสักทีนะโอ้โหแบบลำบากลำบนมานานมากเลยนะ อ้าวหมีมีอยู่แล้วนี่หว่าเฮ้ย มันได้ตอนไหนวะเวรกรรม ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเอาไปกินเพิ่มขั้นได้นะ โอเคครับหมีก็จะอัพเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็ เราก็จะได้เซตบัฟของผลสักทีนะ กินไปเลยเพื่อน ฟึบโอ้โหพลังเพิ่มแบบตอนนี้เราก็จะเปิดเซตเรียบร้อยนะครับโจมตีสี่นี่โอ้โหคีอีกต่างหากนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอให้เพื่อนๆเล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับคือมีแค่จะสื่อว่ามันมีรีออฟเอ้ยมันมี reset นั่นแหละ แต่หลายคนไม่ทราบจริงๆบางคนยังไม่รู้เลยว่า coin มันใช้รีได้แต่อย่างที่หมีบอกนะถ้าเกิดเพื่อนๆหา เอส อาร์ ได้ก็ไม่ต้องไปรีหรอกเอาจริงๆอะ เอส อาร์ มันยังหาง่ายอยู่หมีว่าน่าจะเก็บ เออผงเนี่ยไว้รอรี เอส อาร์ ได้เลยหมีว่าหนักแน่ <laughs> ดูกูดูทรงแล้ว เพราะว่าเพราะว่าแต่ละชิ้นมันจะ drop ได้ก็ยากอยู่ใช่ไหมอ่ะโอเคครับยังไงก็ขอเพื่อนๆเล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับผม เอาละขอบคุณสำหรับ top donate คุณคูเปอร์สองหมื่นบาทคุณซาคิหกพันบาทคุณนัวสองพันบาทคุณอาคาร่าเวิร์สองพันบาทคุณพลอยหนึ่งพันบาทคุณเอกเคซ่าหนึ่งพันบาทคุณพิงค์โรเบโอห้าร้อยบาทนะครับถ้าอยากให้หมีทำไกด์อะไรเกี่ยวกับเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับและนี่คือช่องทางสนับสนุนช่อง Luckybear นะครับปิ๊งปิ๊งปิ๊ง ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับแล้ว